สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel เนาะ มื้อนี้ก็เป็นข่าวร้ายบ่อาจารย์อ๊อด
ครับผม
ข่าวร้ายคือข่าวดี
ก็สิไปทางร้ายพุ่นล่ะข้อยว่านี่
หลายคนถามหาอาจารย์ตั้มวังดูเนาะครับผม ผมบอกเลยว่าตัดขาดกันมื้อนี้เป็นต้นไปแล้วครับ ตัดขาดกันแบบเด็ดขาดแล้วครับ
ปุ๊ด
ผมต้องดูแลของผมเนาะ
ครับ
เขามาอยู่ในบ้าน 104
นี่เบิ่ง ผลงาน
ได้บ่โดนครับ เบิ่งผลงาน
ผลงาน
ตีอาจารย์อ๊อดครับ
ครับผม
ผมปิดบัง ผมพยายามปิดบังทุกอย่างเพื่อสิบ่ให้ไผฮู้ และก็ก่อเรื่องอีก ตีเอาผม
แม่นครับ กกหูผมก็แลมาครับ
ผมพยายามปิดบังลูกพี่ว่าอาจารย์อ๊อดเมาแล้วล้ม ใส่ร้ายลาวว่าลาวแล้วล้ม ที่จริงลาวโดนอาจารย์ตั้มวังดูทำลายพี่น้อง
แม่นครับ
เบิ่ง อันนี้ผ่านมาแล้ว 2-3 มื้อครับ มันก็เลยเป็นจังซี่
ครับ สองข้างเลยครับ
เลี้ยงบ่เชื่องครับ
ผมเจ็บระบมไปหมดครับ แต่ว่าผมบ่คิดร้ายกับเพิ่นดอก
อยู่กับเพราะความสงสารเนาะ เอาเขามาก็อยู่เพื่อว่าเฮาเห็นในสภาพแบบนั้นเฮาสงสาร แต่ว่าก็เลี้ยงคนบ่ขึ้นครับ เป็นหยังผมคือเอาเขามา แต่ว่า FC หลายคนก็เตือนว่าเลี้ยงงูพิษ โอเคครับ ผมยอมรับว่าเลี้ยงงูพิษ ทุกคนต้องให้โอกาสกัน เมื่อให้โอกาสแล้วมันเฮ็ดบ่ได้ก็คือแบบจำเป็นต้องปล่อยครับ
แม่นครับ
อยู่กับผม เริ่มสิ เข้าใจบ่ แบบเพิ่นสิว่าจั่งใด สิปั้นน้ำให้เป็นโตอะ เอาเรื่องความชั่วอาจารย์อ๊อดมาเว้าผมฟัง เอาผมรู้ เอาผมเฮ็ดจั่งใดก็ได้ ผมก็บอกไปว่า สายเลือดมันเข้มข้นกว่าสายน้ำ
แม่นครับ
เนาะ เพิ่นเป็นไผ เพิ่นมาเว้า อาจารย์อ๊อด สายเลือดผม เพิ่นเป็นไผ เนาะ คือว่าแหละ พยายามสิปั่นให้พวกเฮาแตกแยก เอาเรื่องบ่ดีบ่นั่น แต่ว่าผมฟัง แต่ผมก็บ่นี่ ล่าสุด
เรารับฟังอยู่ครับ แต่ว่าเราบ่เฮ็ดตามครับผม แต่ว่า
ผมฟังครับ คือแบบให้เกียรติไง เอาให้เกียรติเพิ่น แบบเพิ่นเว้าหยังมา เฮาก็รับฟังไว้
แม่น
ล่าสุด ไปบอกลูกพี่ บอกจ่าบอยครับ ว่าผมบังคับ ทั้งๆ ที่ลาวป่วยว่าผมถ่ายคลิป เอาผมถามแหน่ว่าถ่ายคลิปนี่ข้อยได้บังคับลาวจักอย่างบ่
บ่นะ สังเกตแล้วบ่ได้บังคับอีหยังเด้
เอาแต่สิถ่าย แล้วผมก็บอกว่า ถ้าสิอยู่เพื่อหยังครับ งานก็คือบ่คือหยังน่ะ ให้ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปก็ถ่าย บ่ถ่ายก็ผมก็บ่ได้ว่า แล้วเฮามาอยู่ เฮาสิมานั่งนิ่งดูดายบ่ เอาความถูกต้องแม่นบ่ เฮามาอยู่บ้านเพิ่น เฮา
อยู่บ้านเพิ่นอย่านิ่งดูดาย
เออ เฮาต้องนอนอยู่ซื่อบ่
ปั้นงัวปั้นควาย ให้ลูกเพิ่นเบิ่ง
แต่ว่าผมก็บ่เคยด่านะ ผมบ่เคยว่า ผมบ่เคยบังคับ พอเอาเรื่องอาจารย์อ๊อด อาจารย์ไข่ อาจารย์หยัง รู้หรือไม่ว่าทุกคนคือพี่น้องกันครับ คือสายเลือดเดียวกัน พยายามเอาหลายๆ คนมาเว้าให้ผมฟัง ผมบ่ฟัง ล่าสุดผมด่าลาว พอด่าลาวว่า เออ บ่ต้องเอามาเว้าดอก สายเลือดมันเข้มข้นกว่าสายน้ำอยู่แล้ว เครียดครับ เอาไปบอกลูกพี่ ผมก็ปิดบังลูกพี่ ทั้งๆ ที่ตีเอาผม
ครับ
เพิ่นเป็นไผ
ลูกพี่ลาวก็เข้าใจดีอยู่ครับว่าไผเป็นไผคือกันครับ
เพิ่นเป็นไผ
ลาวก็
เบิ่งตี ผมให้เบิ่ง ตี อันนี้
ครับ
อันนี้ เบิ่ง ผมบ่เฮ็ดหยัง แต่ว่าก็คือแบบเบิ่งหูเนาะ ซึ่งมันเกินไปผมว่านะ ซึ่งสามารถถ่ายคลิปผมบ่ต้องบังคับลาวก็ได้ พ่อใหญ่ตั้ม ผมถ่ายกับอาวผมสองคนก็ได้นะ เพราะผมเหลือโตนและสงสารพี่น้อง
แต่ว่า
ผมบอกเลยนะ
ความสงสารของเจ้าน่ะ มันกลับตาลปัตรได้บ่เนี่ย
ซ้ำมันเอา เฮาเลี้ยงคนบ่ขึ้น เฮาก็เลี้ยงหมาแทนเนาะ บ่น่าแหละว่าลูกพี่เพิ่นก็เตือนอยู่ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่คอยเตือน ขอบคุณ FC ที่คอยเตือน แต่ว่าผมฟังว่าผมฟัง แต่ผมบ่คิดว่ามันสิเกิดขึ้นกับผมมื้อนี้ คือพอเขามาแล้วแบบ แก๊ง 104 นี่บ่มีความสุขเลย แบบพอคนคนเดียวปั่นประสาท แค่มาอยู่ได้บ่โดนเด้พี่น้อง
ครับ อันนี้เป็นความจริงอีหลีครับ
อ่ะ เฮาสิบ่เว้าหยังหลายก็แล้วแต่เพิ่นสิไปตามเวรตามกรรม แต่ว่าเรื่องก็ถามว่าคือบ่ไปแจ้งความมาหยัง ผมสิบ่เฮ็ด บ่เอาเรื่องบ่เอาหยัง
บ่ครับ บ่ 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 ขอกันกินหลายกว่านี้ครับ
เป็นหยังคือบ่สู้เขา
โอ้ย ก็เบิ่งสภาพคนสิให้สู้แน่เนาะ
ว่าเหลือโตนซาดเนาะ
เหลือโตน เหลือโตนอีหลี แต่ว่าเขาบ่เหลือโตนเฮาก็บ่เป็นหยังครับ แต่ว่าผมก็เหลือโตนเพิ่นอยู่
ผมมาบ่ทันเนาะ ผมออกไปธุระเนาะ เอาเรื่องผมไปเว้าให้คนของผมฟังนี่ล่ะ ผมก็ถามว่าผมเครียดบ่ ผมเฮ็ดให้ทุกอย่าง เงินในกระเป๋า ผมบ่เคยว่า เจ้าสิเอาจักบาท เจ้าสินี่จักบาท ผมบ่เคยว่า ผมทิ้งกระเป๋าให้ อยากใช้ใช้เลยครับ ขอแค่บอกว่าใช้หยังแค่นั้นแหละ
เอา บัดยามเอาไปใช้เพิ่นว่า เงินไผเงินมันเพิ่นว่า
มื้อนั้น สองมื้อที่แล้วเนาะ อาจสิบ่แม่นมื้อนี้ กับประมาณวันที่ 20 เท่าใด 23 หรือ 24 เนี่ย เพิ่นตีอาจารย์อ๊อด
ครับผม
แต่ว่าผมเพิ่งมาถ่ายมื้อนี้ เพราะผมปิดบังไว้ ผมบ่อยากให้เรื่องบ่ดีออกไป ผมเว้าอีหลี เป็นความชั่วของผม ผมยอมรับผิดทุกอย่าง แต่ว่าก็บ่สมควรดอก บ่สมควร มื้อนี้ผมก็เลยแบบถ่ายไว้ นี่ ให้เบิ่งว่า
ครับ
การที่เราเฮ็ดว่ามันแบบ เป็นจั่งใดนะ ผู้ใดสิซังผม ผู้ใดสินี่ ผมบ่ว่า มื้อนี้ผมขอเว้าเถอะเนาะ มันเครียด ผมออกไปธุระ ผมกลับมาบ่ทัน ไปเว้าให้คนของผมฟัง ผมบ่เอ่ยนามว่าเป็นไผ แล้วคนของผมโทรไปถาม อ้าว เป็นหยังคือต้องเว้าจั่งซี้ว่าป่วยก็บังคับถ่ายคลิป เฮ้ย ผมบังคับหม่องใด เงินนี่หยังอย่าง มีหยังก้าวเข้ามา ผมบ่ได้บังคับหยังจักอย่างเลย ถ้าเกิดว่าผมบังคับ ผมก็บ่ผิดดอก สมมุติว่าบังคับนะ ผมผิดอยู่บ่ ถ้าบังคับคนถ่ายคลิปกินข้าว มันบ่ผิด ถ่ายบ่ได้ ผมบ่ได้บังคับ ผมก็บอกตรงๆว่าผมบ่ได้บังคับ เคยเห็นบังคับบ่
บ่นะ
ผมบังคับแต่อาวผม บังคับแต่พ่อใหญ่อ๊อด
มาอยู่มากินนำกัน แล้วมันว่าบังคับมากิน
ผมก็บอกตรงๆว่าผมบังคับแต่อาจารย์อ๊อด บังคับเลี้ยงเหล้า แล้วก็บังคับกินข้าว บังคับถ่ายคลิปก็คือบังคับกินข้าว เอา ผมยอมรับคนอื่น
แม่นครับ
ซึ่งผมแล้วแต่สิเฮ็ด แล้วก็ที่พักที่อยู่ ผมบอกตรงๆบ่แม่นบ้านผม ผมสิบังคับบ่ได้ แต่ถามว่าเรื่องเงินเรื่องหยังใช้ ผมให้ใช้ตลอด ถ้าบ่เก่งนี่
ครับ
เข้าโรงพยาบาลก็โทรหาผม ผมส่งเงินให้ตลอด
แม่น
ผมชวนมาอยู่ก็มา ก็ดีอยู่ มื้อแรกสองมื้อ ก็บ่คิดว่าสิออกไลน์เนาะ หมาก็คือหมาคือเก่าครับ เสือก็ต้องเสือ ระหว่างหมากับเสือต้องแยกแยะให้ออกนะ ผมก็เว้าได้ส่ำนี้แหละ ผมบอกเลยว่าบ่ต้องถามหาเพิ่นแล้วครับ บ่มีอยู่ในช่องผมแล้ว แล้วเพลงนกกระฮูก ถ้าเพิ่นสิอีหยังกะแล้วแต่เพิ่น เพราะว่าส่วนหนึ่งผมก็แต่ง
แม่น แม่นครับ
ผมยังสิดำเนินต่อไป
ครับผม
ผมกับเก่งสยามก็ได้แต่ง เพลงนี้แต่งสามคน อาจสิมีลาวนำเนาะ จั่งใดก็ฝาก FC เนาะครับ ว่าผมบ่มีหยังกับลาวแล้ว แล้วขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ขอบคุณทุกคนที่คอยเตือน แล้วก็ คือแบบ เอ้ย เว้าไปก็คือเนาะ หมากินขี้มันก็กินคือเก่าล่ะครับ
แม่น เคย
อาจารย์อ๊อดกินเหล้ามันก็กินคือเก่าแหละ อาจารย์อ๊อดนี่แม่นบ่เอา
แม่นครับ แม่น แม่น แม่น
เจ็บใจบ่เขาตี
มัน
ผมบ่เจ็บใจตรงใดดอก
มันเจ็บใจนี่ล่ะ
ตีต่อหน้าผม ทะเลาะกันตีต่อหน้าผม ผมยอมรับว่าผมปล่อยให้สู้กันครั้งหนึ่ง สังเวียนลูกผู้ชาย ผมให้สู้กันปุ๊บ พอสู้แล้วผมบอกว่าเซา ก็ต่างคนต่างแยก แต่ผมเจ็บใจอีกหม่องหนึ่ง ไปตีเจ้าอยู่ไส
ในห้องน้ำก็นำไปตีผมครับ
ไปอักตีในห้องน้ำ ซึ่ง
ผมบ่สู้ครับ ผมเหลือตนซาดเบิ่งสภาพร่างกายแล้วนะ
ซึ่งบ่มีผู้ใดอยู่ในห้องน้ำพี่น้อง ซึ่งบ่มีผู้ใดอยู่ในห้องน้ำ
แต่ผมสู้นี่ โอ้ย
เบิ่งเอาผม
ตาย
นี่คือสภาพสายเลือดผมนะ
ข่อยยอมเจ็บครับ
พยายามสิปั่นผมให้ทะเลาะกับสายเลือด มันตลกครับพี่น้อง มันตลก มันบ่แม่นสันดานผู้ชาย โตเป็นชาย ใจเป็นผู้หญิง มันก็อีกอย่าง แต่แบบโตผู้ชาย ใจผู้ชาย แต่เฮ็ดสันดานแบบนี้ มันแบบ มันคบบ่ได้ เอาตรง
ๆ คนจังซี่ ไปไกลๆ ตีนข่อยเลยไป
เออ เนาะ
เอาสาบ่หัวซา
ทุกคนเฮาอโหสิกรรมให้ครับ
ครับผม
เฮ็ดจังใดได้จังซั่น ผมเชื่อว่าเฮ็ดจังใดนะ สิขายผมจังใดผมก็บ่แคร์ครับ
แม่น
คือแบบเอาง่ายๆ บ่ได้หาให้ผมกิน ผมแค่ทุกอย่างมาบ่มีหยังจังที่เห็น ผมแค่ทุกอย่าง อยากได้หยังผมหาให้ อยากได้เงินผมหาให้
มาเกินโตโพด เว้าหยังก็เว้าเป็นคือเจ้าของเป็นเจ้าเป็นนายเขาพุ้นแหม
บังคับอาจารย์อ๊อดเนาะ จังใดก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ให้การติดตามครับ
ครับผม
เรื่องมันผ่านมาแล้วเฮาก็
ผ่านแล้วผ่านไปครับ
ถือว่าเป็นบทเรียนของเฮาเนาะ สิคบไผ
ผมบ่ได้ซีเรียสหยังครับผม
สิคบไผ สิเบิ่งไผ สิดูใจไผกะต้องเบิ่งให้ดีๆ เนาะพี่น้อง ซุมื้อนี้หน้าไหว้หลังหลอกแม่งเยอะเนาะ
แม่นแม่นแม่นครับ
บ่ต้องถามว่าอาจารย์ตั้มวังดูไปไส คลิปนี้ให้คำตอบได้ครับ เนาะ
แม่น
ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นห่วงเนาะครับ เฮ็ดดีกับคนบ่ขึ้นก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ผมเฮ็ดหยังหลายกว่านั้นอีก แค่ผมบ่ได้ถ่ายลงโซเชียล เป็นหยังผมคือบ่ถ่ายลงโซเชียล เพราะว่าถ่ายไปแล้ว เพิ่นบอกบ่ต้องถ่ายดอก มีคนด่าเพิ่น ผมก็พยายามแก้โตให้ พยายามแก้ต่างให้แต่ว่ามื้อนี้
ครับ แม่นอยู่ครับ
สร้างปัญหาให้ผม ผมก็ขอบอกเลยว่า ดีก็ว่าดี บ่ดีก็ว่าบ่ดีเนาะครับ จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้อง อ่ะ อาจารย์อ๊อด
ครับ
บ่เจ็บซ้ำนี่
บ่เจ็บครับ ซ้ำนี่ อุ้ย กระจอก ท้าอะไรเลย
บ่ต้องท้าเขา เฮาปล่อยไป
ครับ
กราบสวัสดีพี่น้อง
แล้วๆ ไปเลยครับ เด้อครับ เด้อ ครับ กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องที่ให้การติดตาม ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ